จังหวัดตาก เป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคเหนือตอนล่าง มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 4 ของประเทศ ห่างจากกรุงเทพ 426 กิโลเมตร การปกครองจะแบ่งตามสภาพพื้นที่ออกเป็น 9 อำเภอ มีเขตแดนธรรมชาติเทือกเขาถนนธงชัยกั้นกลาง แบ่งเป็น 2 ส่วนคือ ส่วนที่ 1 ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกประกอบด้วย 4 อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองตาก อำเภอบ้านตาก อำเภอสามเงา และอำเภอวังเจ้า ส่วนที่ 2 ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตก ประกอบด้วย 5 อำเภอได้แก่ อำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ อำเภออุ้มผาง อำเภอแม่ระมาด และอำเภอท่าสองยาง จากสภาพพื้นที่ที่ตั้งของอำเภอด้านทิศตะวันตกของจังหวัดตาก พื้นที่ส่วนใหญ่ร้อยละ 80 เป็นภูเขาและที่ราบสูง การคมนาคมมีความห่างไกลทุรกันดาร การติดต่อสื่อสารระหว่างหมู่บ้าน ตำบล ชุมชน ค่อนข้างเป็นอุปสรรคและลำบาก ประชากรที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ตำบล และชุมชนต่างๆ เป็นกลุ่มชาวไทยภูเขา หรือกลุ่มชาติพันธุ์ จำนวน 6 กลุ่มได้แก่ กะเหรี่ยง ม้ง เย้า ลีซอ อีก้อ และลาหู จากความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ซึ่งแต่ละกลุ่มมีอัตลักษณ์และความโดดเด่นเฉพาะกลุ่ม ทั้งความเชื่อ ศาสนา ภาษา ศิลปะ วัฒนธรรม และประเพณี การเข้าถึงโอกาสในการบริการจากภาครัฐ เป็นไปค่อนข้างยากลำบาก การพัฒนาในการพัฒนามิติต่างๆ โดยเฉพาะโอกาสทางการศึกษา ทำให้เกิดปัญหาด้านการพัฒนาการสร้างความรู้ความเข้าใจกับกลุ่มชาวไทยภูเขา สำนักงาน กศน. จังหวัดตาก ซึ่งเป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่มีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านการศึกษาสำหรับประชาชนทั่วไปที่ขาดโอกาส พลาดโอกาสทางการศึกษาให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จึงได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง สสช. ในเขตภูเขาสูงและพื้นที่ห่างไกล ที่หน่วยงานการศึกษาในระบบไม่สามารถเข้าไปให้บริการได้ ภายใต้การบริหารงานของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอทั้ง 5 แห่ง โดยให้ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง สสช.
เป็นศูนย์กลางการจัดการศึกษาเรียนรู้ของหมู่บ้าน การจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อปวงชนบนพื้นที่สูง ดำเนินการภายใต้การมีส่วนร่วมของชุมชน การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ เพื่อยกระดับการพัฒนาด้านการจัดการศึกษาบนพื้นที่สูง ของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง สสช ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 การส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ ส่งเสริมการรู้หนังสือ การจัดส่งเสริมกิจกรรมการพัฒนาอาชีพ และพัฒนาทักษะชีวิต ด้วยสภาพพื้นที่ที่มีความห่างไกล ทุรกันดาร เป็นพื้นที่ที่มีความยากลำบาก สำนักงานโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้มีโครงการตามพระราชดำริ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่ประชาชน เด็ก และเยาวชนให้มีโอกาสได้รับการพัฒนาในทุกๆด้าน โดยส่งเสริมให้ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง สสช จำนวน 89 แห่ง ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ทำให้การพัฒนาคุณภาพของเด็กและเยาวชนในหมู่บ้านต่างๆ ที่อยู่บนภูเขาและพื้นที่ห่างไกล ได้รับโอกาสทางการศึกษาและการพัฒนาคุณภาพชีวิตมากขึ้น ซึ่งมีกระบวนการส่งเสริมให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ โดยให้ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง สสช เป็นศูนย์กลางในการจัดการศึกษาเรียนรู้ของหมู่บ้าน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 การส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการรู้หนังสือ การส่งเสริมให้ประชาชน ฟังพูดและใช้ภาษาไทยได้ การพัฒนาอาชีพ กลุ่มสนใจ การส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมให้ชุมชน มีวิถีชีวิตที่ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญา ความรู้ ความสามัคคี การเชิดชูสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ตลอดจนการเรียนรู้การปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบบูรณาการโดยการปฏิบัติจริง เรียนรู้ร่วมกัน สร้างสรรค์ชุมชน โดยมีครู สสช ซึ่งมีข้าราชการครูผู้ช่วย พนักงานราชการและครูอัตราจ้าง เป็นผู้นำพากระบวนการการจัดการศึกษาเรียนรู้ในหมู่บ้านแต่ละพื้นที่ ก่อให้เกิดการพัฒนาทางด้านการศึกษาและคุณภาพชีวิตของประชากร กศน.เพื่อประชาชน ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ จะช่วยนำพาชาวประชาที่อยู่ห่างไกล ได้รับการพัฒนาอย่างแท้จริง